ตอนที่ 65 เปลี่ยนสถานที่แข่งขัน ปิงว่านมุยนาผมได้อุ้มลูกของคุณอย่างอุตสาหะแต่คุณยังวิพากษ์วิจารณ์ผมอีกเหรอ เจ้าผู้ละเอียดอ่อนฟางเย่ดึงเขาเข้ามาใกล้บีบจมูกอันประณีตของเขาและกระซิบที่รักอันละเอียดอ่อนของข้า น้ำเสียงที่ใกล้ชิดเต็มไปด้วยความปรารถนาที่ถูกระงับ เช่นนี้ปิงว่านไม่สามารถต้านทานได้เขาบ่นเกี่ยวกับเสน่ห์ที่ไม่ยุติธรรมของชายคนนี้ถ้าไม่ใช่เพราะทารกที่เขาอุ้มอยู่เขาคงจะรับฟางเย่ไปแล้ว เขาคิดว่าหากพวกเขาเคยต่อสู้กันฟางเย่ทั้งหมดต้องทำก็แค่ประคบประหงมเขาและทุกอย่างก็จะได้รับการอภัย นวดขาของผมต่อไปเมื่อรู้ว่าสภาพปัจจุบันของเขาทำให้บางสิ่งทำไม่ได้ปิงว่านจึงตัดสินใจไม่หยอกล้อเขาผลักฟางเย่ออกไปเล็กน้อยอย่าเข้ามาใกล้เกินไปผมจะเงียบ การรั้งไว้บางครั้งยากกว่าการปล่อยวางเสียงครวญครางของปิงว่านโน้มตัวไปทุกทิศทุกทางทำให้ฟางเย่มีความปรารถนาอันแรงกล้าเมื่อถึงเวลาที่เขานวดเสร็จ ในใจของเขาฟางเย่ได้จดบันทึกเกี่ยวกับกลยุทธ์ของปิงว่าน ปิงว่านไม่สามารถอยู่เฉยได้จึงพักผ่อนที่บ้านหนึ่งวันจากนั้นมุ่งหน้าไปที่ร้านอาหารอมตะ เพื่อหารือเกี่ยวกับกลยุทธ์การฝึกฝนสำหรับการแข่งขันเชฟก็อดครั้งต่อไปกับเจียงซิวและหลินจู เนื่องจากการปรากฏตัวของปิงว่านในรายการเชฟก็อดร้านอาหารอมตะจึงมีลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างมากแม้จะเปิดสาขามากมายในเมืองเจียงแต่จำนวนลูกค้าที่ถนนฟีนิกซ์ก็ยังคงสูงอยู่ ปิงว่านกลายเป็นคนดังในท้องถิ่นทันทีที่เขาก้าวเข้าไปในร้านอาหารลูกค้าจำนวนมากก็จำเขาได้ ขอโทษนะคุณคือปิงว่านใช่ไหม หญิงสาวคนหนึ่งต่อแถวที่ร้านอาหารถามอย่างไม่แน่นอนเมื่อพบเห็นเขา ปิงว่านผงะไปชั่วขณะใช่แล้วครับผมจะช่วยคุณได้อย่างไรบ้างครับ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเจอคุณตัวจริงหญิงสาวอุทานด้วยความตื่นเต้น นี่เป็นครั้งแรกที่การรับประทานอาหารที่รู้สึกประทับใจที่ร้านอมตะนี้บางส่วนจากอาหารที่คุณนำเสนอในเชฟชาแลงและเนื่องจากการวิจารณ์ทางออนไลน์ที่คลั่งไคล้ดังนั้นจึงอดไม่ได้ที่จะพาเพื่อนมาลองชิมที่นี่ค่ะ เรายังล้อเล่นว่าอาจจะบังเอิญเจอคุณเพื่อนของฉันคิดว่ามันไม่น่าเป็นไปได้เพราะคุณไม่ค่อยได้อยู่ที่ร้านอาหารและมีหลายสาขามากแต่นี่ไง การได้เห็นคุณต่อหน้าคุณหล่อยิ่งกว่าในทีวีเสียอีกโดยเฉพาะดวงตาคู่นั้นมันช่างน่าหลงไหลและผิวของคุณมันไร้ที่ติดีกว่าของฉันแม้ว่าฉันจะขยันดูแลผิวเป็นประจำก็ตาม ความคิดของเธอพลุ่งพล่านแต่เธอก็สงบสติอารมณ์และพูดว่าฉันเริ่มมาที่นี่หลังจากดูเชฟชาแลงคุณคือผู้เข้าแข่งขันคนโปรดของฉันขอให้โชคดี เมื่อเธอพูดจบพนักงานเสิร์ฟก็เรียกหมายเลขโต๊ะของเธอ ขอบคุณสำหรับคำพูดและการสนับสนุนปิงว่านตอบด้วยรอยยิ้มฉันหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินกับมื้ออาหารของคุณ เธอตื่นตระหนกกับรอยยิ้มของเขาเธอเดินไปที่โต๊ะของเธออย่างงุนงงซึ่งนำโดยคนเสิร์ฟ การแลกเปลี่ยนสั้นๆของพวกเขาดึงดูดความสนใจของผู้ที่มารับประทานอาหารคนอื่นๆกระตุ้นให้พวกเขาทักทายปิงว่านมากขึ้น วันนี้คุณทำอาหารเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าครับเจ้านาย ว้าวฉันมาที่นี่10 ครั้งแล้วและนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้พบคุณ ปิงว่านเราขอเป็นกำลังใจให้คุณชนะเชฟชาแลงนะ ขอบคุณครับ ปิงว่านรับทราบคำทักทายแต่ละครั้งลูกค้ามีน้ำใจและเก็บเสียงไว้เพื่อไม่ให้รบกวนผู้อื่น เจ้านายหนุ่มคุณช่วยถ่ายรูปกับลูกสาวของฉันหน่อยได้ไหม ผู้หญิงในวัย30ถามขณะที่ปิงว่านเดินผ่านไปเธอเป็นแฟนตัวยงที่ได้รับแรงบันดาลใจในการทำอาหารกับฉันหลังจากดูการแสดงของคุณ ข้างๆเธอมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุราวๆ7หรือ8ขวบซึ่งเคยขอถ่ายรูปมาก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเขินอายเมื่อเขาเข้ามาใกล้และปล่อยให้แม่ของเธอเป็นคนพูด รวบรวมความกล้าแล้วตะโกนเบาๆ พี่ใหญ่ เป็นการยากที่จะต้านทานคำขอของเด็กปิงว่านและพวกเขาก็ถ่ายรูปกัน ขอบคุณนะพี่ใหญ่ หนูอยากเป็นเชฟเหมือนคุณสักวันหนึ่งค่ะเด็กสาวประกาศอย่างฝัน ยินดีต้อนรับครับ พี่หวังว่าคุณจะบรรลุความฝันในเร็วๆนี้และเพลิดเพลินกับมื้ออาหารของคุณในวันนี้นะครับ หญิงสาวที่เข้ามาหาเขาครั้งแรกด้วยความเสียใจจึงพูดกับเพื่อนของเธอหลังจากสั่งว่าทำไมฉันไม่คิดจะถ่ายรูปกับเขาบ้างจิตใจฉันว่างเปล่าระหว่างการสนทนาของเรา เพื่อนของเธอตอบว่าอย่างน้อยคุณก็คุยกับเขาฉันหลงไหลใบหน้าของเขามากเกินไปเขาหล่อมากกว่าคนดังอีกหลายคน พวกเขาสนทนากันต่ออย่างมีชีวิตชีวาแต่เมื่ออาหารมาถึงคำพูดก็ถูกแทนที่ด้วยความเงียบที่แสดงความขอบคุณ เพราะอาหารที่นี่อร่อยมากจริงๆหลังจากอิ่มหนำสำราญแล้วเพื่อนก็พูดว่าถ้ารู้ว่าอร่อยขนาดนี้มาเร็วกว่านี้แน่ตั้งแต่นี้ไปกินข้าวนอกบ้านก็จะมาที่นี่ เด็กสาวแซวว่าใครกันที่พูดแค่ดูอายุและรูปร่างหน้าตาของปิงว่านว่าน้ำซอสนางฟ้าคงไม่ดีแน่ๆและต้องเป็นร้านอาหารชื่อดังทางอินเทอร์เน็ตที่โด่งดังแน่ๆฉันจำไม่ได้แล้วใครเป็นคนอ้างสิทธินั้น เพื่อนคนนั้นนึกถึงคำพูดยืนกรานที่เขาทำก่อนที่พวกเขาจะจากไปจึงหยุดไป2 วินาทีมันช่างน่ายินดีจริงๆหญิงสาวหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าก่อนที่เราจะจากไปฉันสาบานว่าจะไม่กินข้าวที่งานเลี้ยงนางฟ้าแม้ว่าฉันจะหิวโหยก็ตามแต่ตอนนี้น้ำซอสนางฟ้านั้นน่าทึ่งมากเราจะกลับมาอีกแน่นอนอิงอิงคุณเป็นศิษย์สายตรงของอาจารย์ใช่ไหม ปิงว่านยุ่งอยู่ในร้านอาหารตลอดทั้งวันในขณะที่ร่างกายเหนื่อยล้าเขาก็รู้สึกพึงพอใจอย่างมาก ในตอนแรกเขาชอบทำอาหารเพราะการกระทำนั้นทำให้เขามีความสุข ตอนนี้ปิงว่านตระหนักได้ว่าความสุขที่เขาเห็นบนใบหน้าของผู้มารับประทานอาหารแต่ละคนทำให้เขามีความสุขมากยิ่งขึ้น เขาเสิร์ฟอาหารที่สร้างความพึงพอใจและความพึงพอใจให้กับหลายๆคน และอารมณ์เชิงบวกของพวกเขากลับเป็นแรงบันดาลใจให้เขามากขึ้นเขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะขยายน้ำซอสนางฟ้าไปทั่วประเทศและปล่อยให้ได้ลิ้มลองผลงานสร้างสรรค์ของเขามากขึ้น หากก่อนหน้านี้เขามองว่าน้ำซอสนางฟ้าเป็นเพียงแค่การร่วมลงทุนกับความเชี่ยวชาญของเขาตอนนี้เขารู้สึกถึงความผูกพันทางอารมณ์กับมันเหมือนกับอุดมคติมาก การตระหนักรู้นี้ทำให้ปิงว่านจริงจังและมุ่งมั่นมากขึ้นเมื่อปรากฏตัวในรายการทีวี ดังที่เราได้กล่าวไว้ในตอนท้ายของตอนสุดท้ายของเรา พิธีกรเริ่มที่ฉากรายการทำอาหารตอนนี้จะถ่ายทำในสถานที่ใหม่เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ร้านอาหารจีนที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองเจียง เมืองที่นักวิจารณ์อาหาร 20 คนรอคอยที่จะลิ้มรสและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอาหารของคุณไปกันเถอะ ผู้เข้าแข่งขันทุกคนขึ้นรถของรายการไปที่เจียงหยวน หลังจากลงจากรถแล้วพวกเขาพร้อมด้วยผู้พิพากษา 5 คนก็เดินประมาณ 200 เมตรเข้าไปในตรอกที่ดูโบราณ มันแคบมากจนมีเพียงผู้ใหญ่2คนเท่านั้นที่สามารถเดินเคียงข้างกันได้ ทุกคนจัดแถว2แถวเรียบร้อยโดยมีผู้เข้าแข่งขันนำและผู้ตัดสินตามมา ปิงว่านละหลังขณะที่เขาเข้าไปในตรอกฟางเย่ก็ตามทันและยื่นกระติกน้ำร้อนสีดำให้เขาอย่างเงียบๆ ปิงว่านมองลงไปโดยไม่ทันตั้งตัวและสังเกตเห็นกระติกน้ำร้อนจากนั้นก็มองฟางเย่อย่างสงสัย ทำไมต้องให้กระติกน้ำร้อนแก่เขา ฟางเย่อธิบายว่าการบันทึกของวันนี้อาจใช้เวลาสักครู่ถ้าหิวก็กินข้าวต้มซะ มันเป็นโจ๊กจากอาหารเช้าของพวกเขาปิงว่านสนุกกับมันแต่กินได้ไม่มากเพราะมันร้อนเกินไปเมื่อเห็นเช่นนี้ฟางเย่จึงเทมันลงในกระติกน้ำร้อนขนาดใหญ่ให้เขา เมื่อสังเกตเห็นว่าคนอื่นๆกำลังหมกมุ่นอยู่กับการสนทนาปิงว่านจึงกระซิบกับฟางเย่ว่าคุณเก็บสิ่งนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ผมไม่เห็นตอนคุณเก็บเลย ขณะที่คุณกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังอาหารเช้า เขาลืมมอบมันให้ปิงว่านระหว่างทางไปสตูดิโอบันทึกเสียงแต่จำได้เมื่อพวกเขาไปถึงจุดหมายปลายทางเนื่องจากการขนส่งแยกสำหรับผู้ตัดสินและผู้เข้าแข่งขันเขาไม่มีโอกาสส่งมอบมัน ไม่กี่นาทีต่อมาพิธีกรก็หยุดและบทสนทนาของปิงว่านและฟางเย่ก็เช่นกัน ทางด้านขวาของเจ้าภาพมีซุ้มโค้งมนป้ายที่มีคำว่าเจียงหยวนเขียนด้วยตัวอักษรสีดำประดับอยู่ นี่คือจุดหมายของเราสำหรับวันนี้เจ้าบ้านทำท่าทางแล้วเคาะประตูโดยใช้ที่เคาะรูปสิงโต ไม่นานก็มีคนเปิดประตูเชิญพวกเขาเข้าไป ว้าวนี่คือร้านอาหารจริงๆเหรอมันดูเหมือนสวนจีนแบบดั้งเดิมมากกว่าผู้แข่งขันที่ตกตะลึงจากนอกเมืองตั้งข้อสังเกต ปิงว่านทั้งประหลาดใจและทึ่ง สถาปัตยกรรมที่นี่ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันโดยมีต้นไม้มาเสริมกับหินที่จัดเรียงอย่างประณีตและภูเขาเทียมก่อให้เกิดทางเดินคดเคี้ยวที่นำไปสู่จุดที่เงียบสงบ หลังจากการเดินทางที่เหมือนเขาวงกตในที่สุดทั้งกลุ่มก็มาถึงห้องครัวมันเต็มไปด้วยส่วนผสมมากมายที่จัดวางอย่างประณีตในตะกร้าไม้ไผ่และลังไม้นอกจากผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบันทึกรายการแล้วยังไม่มีใครอยู่ด้วยเห็นได้ชัดว่าวันนี้ห้องครัวถูกสงวนไว้สำหรับพวกเขาโดยเฉพาะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำอาหารเราต้องจับฉลากก่อนพิธีกรประกาศดึงดูดความสนใจของผู้เข้าแข่งขัน อย่างที่ผมบอกไปแล้วนอกเหนือจากกรรมการทั้ง5คนของเราแล้ว เรายังมีนักทานอาหารที่ฉลาดเป็นพิเศษอีก20คนจากสวนปี้เจียง พวกเขาคาดหวังให้เราแต่ละคนทำอาหาร25จานเหรอผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งคาดเดา การเตรียมอาหาร 25 จานเพียงลำพังคงจะเหนื่อยมากอีกคนเดา ฉันคิดว่าพวกเขาอาจให้เราจับฉลากเพื่อจัดตั้งทีม พวกคุณทั้งหมดเข้าใจผิดแล้ว เจ้าภาพประกาศหลังจากการคาดเดาของพวกเขาแขกทั้ง 20 คนนั่งอยู่ที่โต๊ะละ 2 โต๊ะโต๊ะละ 10 คนพวกคุณแต่ละคนจะต้องเตรียมอาหารที่เหมือนกัน 3 จานร่วมกับกรรมการของเรานอกจากนี้แขกทั้ง 20 คนนี้ได้จัดเตรียมเมนูอาหารที่เรากำลังทำในวันนี้ไว้แล้ว มีอาหารทั้งหมด 18 จานและเมื่อมีผู้เข้าแข่งขัน 18 คนพวกคุณแต่ละคนจะจับฉลากเพื่อตัดสินว่าคุณจะต้องรับผิดชอบอาหารจานไหน ผู้เข้าแข่งขันถอนหายใจด้วยความโล่งอกขอบคุณพระเจ้าแค่ 3 จานที่เหมือนกัน การมีเมนูที่กำหนดไว้ล่วงหน้าจะช่วยให้พวกเขาไม่ต้องปวดหัวกับการระดมความคิดและสร้างสรรค์ผลงานตามทีมที่ดูเหมือนง่ายกว่าเมื่อก่อน ในที่สุดทีมผู้ผลิตก็มีเหตุผลสักที อย่าเพิ่งฉลองเลยเจ้าของร้านกล่าวเสริมในเวลาที่เหมาะสม ฉันขอเน้นย้ำว่าผู้ที่มารับประทานอาหารของเราในวันนี้มีความพิเศษอย่างยิ่งด้วยเมนูที่กำหนด คุณจะต้องทำให้รสชาติและการนำเสนออาหารของคุณสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้เราไม่สามารถเสิร์ฟอาหารทั้ง 18 จานพร้อมกันได้แต่ละจานจะมีช่วงเวลา 2 นาที ซึ่งหมายความว่าอาหารจานสุดท้ายจะเสิร์ฟหลังจากจานแรกครึ่งชั่วโมง จัดการเวลาของคุณอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้แน่ใจว่าอาหารของคุณจะถูกเสิร์ฟอย่างเต็มประสิทธิภาพรสชาติและเนื้อสัมผัส หลังจากการสุ่มตัวอย่างแล้วผู้รับประทานอาหาร 20 คนและผู้ตัดสิน 5 คนจะให้คะแนนอาหารแต่ละจาน ผู้เข้าแข่งขัน 3 คนที่ได้คะแนนต่ำสุดจะถูกคัดออก เจ้าของบ้านได้รับกล่องสุ่มจากพนักงาน เอาล่ะเริ่มลงมือจานของคุณได้เลย จบตอนที่ 65